กินกินอย่าวิพากษ์วิจารณ์
โอ๊ย
กินกิน ใบบุญกินอะไรมัน
จะข้าวผัด
กินสิ
แกงเห็ดด้วยเลย
แต่ว่ามันจะเอา
ไอ้น้อย
น้ำสูตร
แกงเห็ดครับ
ไม่ชอบเอาเห็ด
เดี๋ยวแมงอะไรเนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้
อืม
ปรุงเดียวได้ด้วย
อร่อยมาก
นี่คืออะไรครับ
กินแล้วไปตากข้าว
บอก
ยังไม่อยากตากข้าว
ทำไม
เดี๋ยวจะมีแดง
อยากไปดื้ออย่างเดียว
ตาก
ตื่นสองมาสวนไปร้านค้า
ไม่ตาก
ไปยังอีก
มากินข้าวก่อนค่ะอย่าไปไล่มัน
ต้องเลยมันไม่งั้นมันจะมากัดเรา
เอาทางหน้า อืม
อ๋อคนโดนหก
อืมช่างมัน
พริกผงอ่ะอยู่ในซองสกูปีป่ะ เออเอามาใส่อีกแสบด้วยล่ะ แสบอยู่นี่
อืม
แสบอยู่
จ้อมนะ
อืม
เขาจะสีขาวเหมือนกันเลย
อืม
แต่ตาก็จะสีขาวยังก็จะสีขาว มีจะสีขาวทั้งหมดเลย ภาพเหมือนอนน้อยไหมน่ะ เหมือนไหม
อืมเหมือนกันแหละ
มันอันน้อยเหมือนกันนะมันเหมือนเดียวกัน
อืม
นี่อันน้อยเหมือนเดียวกัน
อ่าน้อย
อุ้ยทำไมมันอันน้อยพ่ออันใหญ่กว่า แม่ก็อันน้อย
อืม
อุ้ย
ดอกเก็บตะไคร้
แม่หิวน้ำดิ
นั้นยังไม่มีแก้วพ่อสูไม่เห็นหาแก้ว
ก็
เห็นผ่าแก้วเลย ผ่าตัด
เอาแก้วกาแฟนั่นแหละมานั่นน่ะ
ตับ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  ไม่ล้างเลยเหรอ
ก็ไม่ล้างให้แล้วเลยอะแต่ว่า นับต้องกาแฟ